สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเมย์อยู่ที่ห้องอาหาร The Restaurant ค่ะ โรงแรมดุสิตธานีหัวหิน เดี๋ยวจะพาไปดูรายอาหารเช้าของที่นี่กันนะคะ ว่าน่ากินแค่ไหน ที่นี่นะคะคือห้องอาหาร The Restaurant นะคะ โรงแรมดุสิตธานีหัวหิน บรรยากาศก็จะมองเห็นวิวทะเลกับวิวสระว่ายน้ำด้านนอกด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูอาหารเช้าของที่นี่นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็เยอะไหม น่ากินไหม อะไรอย่างนี้นะคะ มาค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นโซนของพวกพาสทรีนะคะ ขนมปัง ก็จะมีหลากหลายนะคะ ขนมอบขนมปังต่างๆนานา ขนมปังก็มีหลายแบบ แล้วก็มีเดนิชด้วยนะคะ แล้วก็มีครัวซองด้วยค่ะ เนยต่างๆนะคะ ก็จะเป็นขนมปังมีให้เลือกหลายแบบเลย ส่วนฝั่งนี้จะเป็นแยมนะคะ ก็จะมีแยมบลูเบอร์รี่ แยมส้ม แยมสตรอเบอรี่ มีนูเทลล่า แล้วก็มีเนยถั่วด้วยค่ะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นน้ำผลไม้ แล้วก็มีนมนะคะ แล้วก็จะเป็นสลัดต่างๆ ก็น้ำสลัดมีหลายแบบมากเลยค่ะ ค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็จะมี cold cut อยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็ใกล้ๆ cold cut ก็จะเป็นชีสค่ะ เป็นชีส ก็มีหลายอย่าง มีบรีนะคะ มีเชดดาร์นะคะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นผลไม้ค่ะ ด้านนี้จะเป็นนมเปรี้ยวต่างๆ แล้วก็โยเกิร์ตนะคะ แล้วก็มูสลี่ ธัญพืชต่างๆนานา ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นซูชินะคะ อาหารญี่ปุ่น มูสลี่ คอนเฟลก คราวนี้มาดูตรงฝั่งของครัวร้อนกันบ้างนะคะ ด้านนี้ก็จะมีเป็นพวก carving นะคะ เป็นแฮม แล้วก็มี gravy sauce ให้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นเบคอน ก็แนวเป็นเบคอนกรอบนะสำหรับที่นี่ อันนี้เป็นแฮมนะคะ แฮมหมู ไส้กรอก ไส้กรอกที่นี่หน้าตาดีนะ เมนูไข่ต้มนะคะ ไข่ดาวก็มีทอดเอาไว้ล่วงหน้าบ้างแล้วนะคะ อันนี้เป็นไส้กรอกไก่ station ไข่นะคะ ตรงนี้เป็นซุปฟักทองค่ะ มีซุปฟักทองด้วย โอ้น่ากิน เมนูไข่ต่างๆนะคะ มีทำรอไว้นะคะ ก็จะได้ไม่นานมาก เพราะเห็นว่าวันนี้มีกรุ๊ปด้วย อันนี้เป็นมันฝรั่งนะคะ ดูกัน ด้านนี้ก็จะเป็น มะเขือเทศผัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่ ไก่ผัดกับเห็ด แล้วก็มีแพนเค้กอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็น station ก๋วยเตี๋ยว ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา แล้วก็จะมีอาหารไทยอยู่ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวสวยนะคะ กับข้าวก็จะมีเป็นพะแนงหมู ฝั่งนี้เป็นผัดผักค่ะ ด้านนี้ก็จะมีเส้นหมี่ผัดกุ้ง อ๋อมีปลาท่องโกะด้วยนี่ ทอดแบบร้อนๆเลย ตัวไม่ใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะปลาท่องโกะ ปลาท่องโกะก็จะมีให้จิ้มกับ เอ่อสังขยา แล้วก็นมข้นหวานนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นน้ำเต้าหู้ค่ะ น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ก็จะมีเครื่องพอประมาณ นะคะ เติมความหวานเองได้ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นข้าวมันไก่ค่ะ มีข้าวมันไก่ด้วยนะ ฝั่งนี้นะคะก็จะมีอาหารไทยเพิ่มเติมนะ ตรงนี้เป็นข้าวกล้อง เมื่อกี้เป็นข้าวสวยธรรมดานะคะ ส่วนนี้จะเป็นผัดผักกาดขาวเต้าหู้ คล้ายๆเมื่อกี้ ก็อันนี้เป็น มัชรูมเทอริยากิ เข้าใจว่าส่วนนี้น่าจะเป็น vegetarian นะคะ ก็ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวต้ม อ๋อ เป็นแกงขอโทษทีค่ะ ตรงนี้เป็นแกงจืดนะ ด้านนี้นะคะจะเป็นโจ๊กไก่ค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีอยู่ทางโซนนู้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องข้าวต้มต่างๆนานา มีหลายอย่างเหมือนกันนะ อืม มันจะมีพวกปลาสามรส เต้าหู้ยี้ แล้วก็ผักดอง แล้วก็มีหมูฝอยด้วยนะคะ อันนี้เป็นยำกุ้งแห้ง ส่วนทางด้านโซนนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวต้มค่ะ อ่า ข้าวต้ม เมื่อกี้เป็นเครื่องข้าวต้มไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นซุปมิโซะค่ะ ซุปมิโซะ ก็สามารถที่จะเติมสาหร่าย เติมเต้าหู้อะไรได้เองเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ สำหรับอาหารเช้าที่โรงแรมดุสิตธานีหัวหินนะคะ อ้าว มาแล้วค่ะ อาหารเช้าของเราที่ดุสิตธานี นี่เราก็อันนี้ข้าวมันไก่นะ จัดมาเต็มเหมือนกันนะ ข้าวต้ม นี่ ประมาณนี้เลย ก็ถือว่าอาหารเยอะใช้ได้นะคะ อร่อยไหม อร่อยค่ะ ยกนิ้วแล้ว โอเค งั้นขอตัวไปกินข้าวกันก่อนนะจ๊ะ